สวัสดีค่ะ หมู่เจ้า เมื่อมาถึงตอนนี้แล้ว เอ่อ อันเนี้ย มันเข้ามาหลายมื้อแล้วนะคะ หลังจากไปอยู่ในเมืองแล้วมันใกล้เวลาจะประมาณ ใกล้ได้เวลาเวลากลับแล้วต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือสิกลับ ข้อยก็เริ่มมีความรู้สึกว่าตอนเนี้ย หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป คือว่าอากาศอยู่นี่ก็ดี บ้านเมืองอยู่นี่ก็เจริญ อิหยังก็เจริญ ไปไสมาไสก็บ่คือกรุงเทพบ่ มันต่างกันหลาย มันเป็นเมืองใหม่ มันเปิดโลกใหม่ให้ข้อยเบิดเลยแม่นบ่คะ ข้อยก็มีความรู้สึกว่า เว้ย ถ้าเกิดอยู่ได้ก็ต้องมีโอ โอกาสมันก็ต้องดีกว่าแม่นบ่ เริ่มมีความคิดอยากอยู่ แล้วหลังจากที่ผู้ใดก็ก็เว้าให้ข้อยฟังว่าถ้าเธออยู่ที่นี่อ่ะอายุเธอยังน้อย โอกาสอะเยอะมากนะ อืม ว่าจั่งซี้ว่าให้ข้อยฟังว่าโอกาสมันหลาย สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ เราอายุน้อย เออ ข้อยก็เลยแบบตะหงิดตะหงิดใจ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้อยู่ล่ะพี่น้อง เพราะว่ามาอิหยังรู้บ่ มา อ่า มาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวนะคะ เข้าได้เที่ยเดียว ทีนี้พอเข้าได้เที่ยเดียวมันคือปัญหาแม่นบ่ล่ะ ข้อยก็บ่รู้เรื่องวีซาแม่นบ่ หลังจากมื้อนั้นไปงานกลับมาแล้วน่ะ ข้อยก็เลยเว้ากับหมู่ผู้บ่าวเก่าข้อยว่าวีซาข้อยแบบนี้เฮ็ดจั่งใด เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวเพิ่นโทรไปถามหมู่เพิ่นให้ ที่เป็นทูตน่ะ เพิ่นโทรไปถาม แล้วเพิ่นบอกว่า เนี่ยเธอสามารถต่อวีซาได้สี่ครั้ง เธอต้องมีเงิน เธอต้องมีคนที่นี่การันตีว่าจะดูแลจั่งซั้นจั่งซี้ มันก็มี มัน มัน มันก็มีขอบเขตของมันเนาะค่ะว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ ทีนี้อะข้อยก็เริ่มแบบว่า อืม น่าสนใจ พอฮอดเวลาหนึ่งเดือน เลื่อนตั๋วเด้ ตอนแรกซื้อตั๋วมาสามอาทิตย์แม่นบ่ค่ะ เลื่อนตั๋วเด้ บัดนี้เป็นตั๋วเปิด ตั๋วนี่สิอยู่ได้หนึ่งปี เป็นตั๋วเปิดก็คือว่าเราสามารถสิเลื่อน มันมีกำหนดเลื่อน เลื่อนครั้งแรกจะฟรี แล้วแต่บริษัทแล้วแต่ตั๋วเนาะค่ะ ข้อยก็เลื่อนไป อะ ข้อยจำบ่ได้ว่าข้อยเลื่อนเป็นไปปานโดนปานใดนะคะ ทีนี้พอได้หนึ่งเดือน อยู่ไปอยู่มา พี่น้อง เพิ่นเริ่มมีความ ข้อย ข้อย ข้อยเริ่มมีความรู้สึกว่าเพิ่นพยายามสิ สิปรับตัวกับเข้ากับข้อย เพิ่นพยายามที่ อ่า มาหาข้อยดู๋กว่าเก่า คือบ่ได้มาหาบ่ได้ว่ามาอยู่นำกันเป็นแฟนกันบ่แม่นเดะค่ะ มาชวนข้อยออกไปกินข้าว ข้อยอยู่คอนโดผู้เดียวเพิ่นเช่าให้น่ะ มาชวนออกไปกินข้าว มาชวนไปหั้นมาชวนไปนี่ เออ ข้อยก็ไป พอข้อยไป แล้วเพิ่นเลยว่าฉันมีอะไรจะคุยกับเธอ อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นนะคะหนึ่งอาทิตย์หลังจากหลังจากครบเดือนแล้วอะเพิ่นเลยฉันอยากจะคุยกับเธอ โอเคค่ะว่า เดี๋ยวคืนนี้ฉันไปหาเธอที่ที่คอนโดเราคุยกัน เออ ก็ได้ เขาเลยว่าเรื่องที่ฉันจะอยู่หรือไม่อยู่แล้วเหรอเพิ่นเลยว่า อืม แต่ว่าสายตาเราแปลกๆเราเป็นคนยิ้มแล้วก็อารมณ์ดีแล้วก็ผิดปกติ อะ กลายเป็นมาหยอกข้อยเล่นกับข้อยคักกว่าเก่าจั่งซี้นะ ทีนี้เพิ่นมาหาข้อยยามกลางคืนอยู่คอนโด เพิ่นก็ซื้อไวน์มาขวดหนึ่ง ข้อยก็บ่ทันได้ดื่ม พี่น้องอีหลีข้อยบ่ข้อยบ่ทันได้ดื่มข้อยเป็นคนที่บ่ค่อยดื่มนะคะข้อยสิจิบ แต่ว่าข้อยบ่ดื่มเลยแหละข้อยบ่ดื่ม เพราะว่าพ่อข้อยติดเหล้าข้อยก็เลยบ่อยากบ่อยากดื่มเนาะ เอ่อ ทีนี้ซื้อไวน์มาก็มานั่งกิน รินไวน์ให้ข้อยนั่งกินอยู่คอนโดก็นั่งอยู่โซฟาเพิ่นว่าฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ อันนี้คือฉันพูดจริงๆนะ ฉันไม่ใช่แค่พูดเฉยๆข้อยเลยว่าเออก็ท่าฟังอยู่อิหยังข้อยก็ว่าจั่งซี้เนาะเลาก็เลยว่า เราลองมาคบกันอีกดีไหม ข้อยเลยว่า เอ้า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยังโทรหาเธอทุกวัน และตอนนี้โทรศัพท์เธอยังดิ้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 งเขายังโทรมา เธอก็อยู่กับผู้หญิงคนนั้น แล้วเธอจะมาบอกว่าคบกับฉันเหรอ เดี๋ยวนะคะ ระยะเวลาที่ข้อยอยู่แคนาดาหนึ่งเดือนเนี่ย เพิ่นก็อยู่กับแฟนใหม่เพิ่นเดะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำข้อยนะคะ เพิ่นอยู่นำกัน ข้อยบ่ได้มาว่าจะแย่งหรือจะเอาคืนนะคะ ข้อยมาเพราะว่าข้อยอยากเห็นประเทศ แล้วข้อยก็คิดว่า เออ สามอาทิตย์ข้อยสิกลับ แต่ว่าข้อยมีความเกิด เกิดความคิดขึ้นมาในใจว่าเราสิถิ้มโอกาสนี้บ่จั่งซี้ บัดนี้เพิ่นมาเว้าแบบนี้ข้อยแบบข้อยงง ข้อยเลยว่าเธอยังไม่ได้เลิกกับผู้หญิงคนนั้นเลย เธอยังอยู่กับเขาทุกวัน และเขาก็โทรหาเธอทุกวัน แล้วเธอจะมาบอกว่าเรามาคืนดีเรามาคบกัน มันไม่ได้ ฉันเจ็บข้อยก็ว่าจั่งซี้ ฉันไม่อยากจะลองใหม่ เพิ่นเลยว่า ฉันผิด ฉันพลาด ฉันยอมรับ แต่ฉันบอกได้เลยที่ฉันทำเหมือนที่ฉันพูดนั่นแหละ ฉันกลัวการแต่งงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เธอก็ก็น่าจะให้โอกาสฉัน ควรที่จะให้โอกาสฉันใหม่ ข้อยเลยว่า อืม ให้ฉันคิดดูก่อนนะ ถามว่าฉันรักเธอไหม ฉันรักเธอนะ ฉันซื่อสัตย์ทุกอย่าง แต่พอมาถึงตัวเนี้ย มันเจ็บ แล้วการที่เธอทำกับฉันแบบนั้น ข้อยก็เว้าสาธยายไปล่ะพี่น้อง บัดนี้เลาเลยว่า เอ่อ ฉันจะบอกเลิกกับเขา ฉันอยากให้เธออยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากให้เธอกลับ ข้อยก็ไปบ่เป็น ใจข้อยน่ะ แม่นอยู่ผู้บ่าวที่อยู่ไทยที่รู้จักกันน่ะ คนอเมริกาน่ะ ข้อยบ่คันได้มักเลาพี่น้อง ข้อยแค่รู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่าผูกพัน มันแค่เวลาสองเดือนแม่นบ่ แต่คนเนี่ย เพิ่นคืออดีตแฟน แล้วข้อยเนี่ยก็บ่รู้นะคะ ว่าข้อยสิตัดสินใจจั่งใด ณ ตอนนั้นข้อยมีความคิดว่ากูสิทำจั่งใดดี สิ สิ สิคืนหรือสิบ่คืน ข้อยเลยว่าสิ่งที่เธอทำมันยากมากเลยนะ ที่จะให้อภัย สิ่งหนึ่งที่ฉันรับไม่ได้ก็คือ เธอมีใหม่ เขาว่าจั่งซี้ เธอมีคนใหม่ เธอมีคนอื่นในระหว่างที่คบกับฉัน มันจะเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับฉันที่จะให้อภัยแล้วกลับมาคืนเป็นปกติ แล้วก็ว่า เธอลองได้ไหมอะ ลองพยายามได้ไหม ขอเวลาแหน่ ข้อยว่า ขอเวลา สามสี่ วัน ขอคิดดูก่อน พี่น้องเพิ่นเลยว่าได้ บาดนี้ สามสี่มื้อนั้นน่ะ เพิ่น เพิ่นโทร โทรมาหาข้อย ได้คำตอบแล้วไป ข้อยว่าบ่ บ่ทันได้ได้ ข้อยคิด พอครบสามสี่มื้อข้อยก็บ่ทันได้รู้ว่าข้อยสิตัดสินใจจั่งใดเดะ ข้อยนั่งอยู่กับเจ้าของ กูสิยอมกลับไปเจ็บอีกบ่วะ กูสิเจ็บได้จั่งใดวะ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันขึ้นมาในหัว แล้วถ้าเกิดกลับไปไทย หนึ่ง สิเฮ็ดอิหยัง สอง วุฒิก็บ่มี อิหยังก็บ่มี สิไปเริ่มหม้องใด สาม อยู่นั่นก็ศูนย์ อยู่นี่ก็ศูนย์ ถ้าเริ่มอยู่นี่ มันอาจสิไปกันนำเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าเราอาจสิมีโอกาสเฮ็ดงานที่ดี หรือว่ามีหน้าที่การงานที่ดี หรือว่ามีอนาคตกว่าบ่ ข้อยก็คิดจั่งซี้ แล้วข้อยก็โทรไปเว้าให้ผู้บ่าวข้อยฟัง พี่น้องเอ้ย มันเป็นอิหยังที่ยากมาก มันเป็นอิหยังที่บอกได้เลยว่า ยากที่สิเว้าให้เลาฟังว่า เอ่อ ข้อยเป็นจั่งใด ข้อยคิดจั่งใด ข้อยอยากอยู่หรือข้อยอยากไป เพราะว่าข้อยโทรไปแล้ว เพิ่นรับโทรศัพท์ โทรไปไทยนะ เพิ่นรับโทรศัพท์ เพิ่นบอกว่า you okay ไหม ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ ข้อยเลยก็ ก็เลยบอกให้เพิ่นฟังเนาะว่าเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นแบบเนี้ย เขามาขอคืนดีจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นเลยถอนหายใจ เพิ่นว่า ฉันรู้แล้ว อันนี้คือผู้ชาย ถ้าเขาจะทิ้งเธอเขาทิ้งตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขาไม่อยากจะทิ้งเธอ เขาเก็บเธอไว้ และเขาก็เก็บผู้หญิงคนนั้นไว้ เพราะเขายังตัดสินใจไม่ได้ และตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะเลือกใคร และเขาไม่อยากจะเสียเธอไป เพราะเขารู้ว่าเธอกำลังคบกับฉันอยู่ เหมือนมันจะเสียแล้ว เขาไม่อยากให้มันเสียไป แล้วเธอคิดยังไง ข้อยว่าแต่ฉันไม่ได้รักเขา ฉันไม่มีเยื่อใยไม่มีอะไรเลย เห็นหน้าดีใจแต่ฉันก็ไม่รู้